สวัสดีครับพี่น้องนะครับผู้ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังครับกับช่องตามห้อยอารยธรรมนะครับวันนี้ นำภาพพี่น้องนะครับมา อยู่ที่วัดนะครับวัดอ่าวัดปันเกิง วัดป่าหรือบัดวัดนาซิเมนวัดป่าเนี่ยนะพี่น้องนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้แอดมินนะครับต่อมที่ระบาดครับพี่น้องครับนำภาพพี่น้องมานะครับอยู่ในเขตอำเภอบันไพเนี่ยนะพี่น้องนะครับเป็นวัดหลวงปู่กุกุนะครับ ทุกๆปีเป็นก็จะมีการจัดงานทุกปีนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าปีนี้คงจะนะครับเบิ่งแล้วคือสิบ่มีดอกพี่น้องนะครับย้อนโควิดนี่ล่ะเนาะ นะครับมาพร้อมกับบรรยากาศแลงๆครับพี่น้องแดดลมล่มตกแล้วนะครับ บรรยากาศอยู่ในวัดก็เงียบสงบแต่ว่า อ่านะครับที่ไม่เงียบก็คือเสียงนกนะครับพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งของดีพี่น้องครับมาดูของดีที่ เยอะแยะมากมาย ของดีนะครับพี่น้อง พามาเบิ่งของดีครับ หมากะหลายเพราะหมา อย่ามาขาบรองเท้าเด้อหมาเอ้ย
ภูแก้ว
นี่นะครับ
กูเกี่ยวไปเลยผมว่าไปทางหนองหานถูกเลย
อาจารย์สุชัยนะครับ
เออ
แต่ว่าไปประมาณ
หาอาจารย์
ห้าโล สิบห้าโล
ครับพี่น้อง
สามโล
นี่นะครับพี่น้องกุของดีครับนี่มีแต่ของ
อืม อันนี้ที่เพิ่นว่า
กรุ
ว่าไหม
เพิ่นเอามา
ของดี
ฮะ
อันนี้ที่เพิ่นว่าเพิ่นเอามาให้
แม่น
มาไว้
ปางเปิดโลก
โอ้งามนะครับ
ปางเปิดโลก ไปรอถือมัน
พระ พระหยังครับพระศรีอริยเมตไตรบ่ครับ
ไปเล่า
บ่พระเอ
อืม
ปางเปิดโลกก็ไปเล่า
พระพระปฏิมาอย่างนี้แหละพระปฏิมา
แล้วก็พัดปางเปิดโลก
เออปางจักรพรรดิปางเปิดโลกนะ
อ๋อ ครับอาจารย์ มีแต่ของดีเลยพี่น้องครับอยู่ในนี้
เพิ่นเอามาตั้งแต่
เมื่อวาน
รออยู่ลาวถึงเออรออยู่
เล่า
เออมีแต่ของลาวหมด
เล่า
พัดลมพัดลมเขาไปอันพัดลมตรงนั้น
ไปเล่า
ของลาวหมดเลย
ปีนี้เป็นตาได้จัดงานบ่ครับหลวงปู่เป็นตาได้จัดงานบ่
ฮะ ยังเหลือก็ต้องถาม
<laughs> เป็นตาคือ
มันโควิดอะติครับ
<laughs> โควิด
ถามคนแล้วถามเลย
อันนี้ อันนี้ก็คือ ท่านนั้นก็จะเป็น
โอ้ไหนครับพี่น้อง
นายกนายกคนแล้วเขาประกาศ
พวก กระถางธูปโบราณนะนะครับอันนี้จะเป็นก็เป็นนี่อย่างเป็นหมอโบราณอย่างที่ละมันมีฝา
อืม อื ม ไห
อันนี้ก็มาจากของลาวคือกัน
บ่อน้ำมนต์โบราณ
อ่างน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์ อันนี้ก็เป็นองค์
โอ้อันนั้นสวยจัง
อันนี้องค์พระแม่ พระศิวะแม่อุมาเทวี อันนี้เป็นนอนคดให้องค์อนันตะนอนคดให้เป็นนางประทับ อืม อันนี้อันนี้ก็ปาง ปางปางหามสมุทร
อืม
ของลาวเนาะนี่เนาะ แม่นบ่หลวงพ่อ
ไทยละ
ฮะ
ของไทย
ของไทยปางหามสมุทรอยู่นี่รุ่น
มาจากไทย
ถ้าเป็นของไทยปางหามสมุทรอันนี้ก็เป็น รุ่นใหม่รุ่นสุโขทัยตกแต่ง อืม
เจ้าคือรู้
เอา อันนี้เดี๋ยวมันก็บ่มีเดี๋ยวนี้ของสุโขทัยตัว
อืม
กันนี้ได้ไล่กันเนาะแบบเดี๋ยวนี้ก็พวกหมอลำเข้ามาเฮ็ดนั่นเด้
อืมอืม
มาเฮ็ดปีกลงไปจังซั่นเด้เนาะ
อืม
เอออันนี้กันนี่เด้ นี่มามาเบิ่ง อันนี้จะเป็นของลาวนี่ ของลาวนี่ก็จะเป็นลาวเนี่ยมันจะส่งมาจากทางไอ้ อ่า ทางมาจากไอ้เวียดนามนี่มันจะเป็นลายแบบนี้
อืม ครับ
ทางนั้นเขาเจ้าศิลปะแบบนั้น
อืมอันนี้แม่รูปพพญานาคแหมมางามแท้
อันนี้รูปพญานาคไอ้ ใส่อัดใส่กรอบ อันนี้ก็อันนี้ก็รุ่นใหม่ รุ่นใหม่
ไปพูดไปดิพูดตีไหม
นะ บ่ทันได้ไปแล้วแล้วจักหน่อยนี่แหล้วสิไปถวายอ่ะ
พูด
นี่ซะก่อน
เจ็ด ที่พูดเจ็ดเจ็ดดีได้
ฮะ
อ้อมอ้อมเจดีย์อ้อม
พี่
เจ็ดงาม
อันนี้อันนั้นอันนี้ ผู้ใดมาแต่ถึงอีกนี่
แต่ยอดเจดีย์ที่สร้าง
ฮะ
ยอดเจดีย์ที่สร้างนี่เป็น นะครับ
เสียไปเสียไปไว้หันเลยติ
ได้ยอดเนาะ
ใส่ยอดเอานี่เลยมันบ่บัดนี้
แม่อันกับแม่ธรณี
อืม
กับแม่พ่อโส
โอ้
เอาลูกไหวครับ
อยู่นี่
วัดเดียวสร้างเก้าเจดีย์
<laughs>
เมื่อใดก็วันที่เท่าใด
ฮะ
เมื่อใดก็
อันไหน
เดี๋ยวเจดีย์ขึ้น
อันนี้นะ
อืม
ว่าถึงวันทั้งนั้นสิบห้าคำเดือนสาม
สิบห้าคำเดือนสาม มันก็ใกล้เลยตัวนี้
มีที่ผมพูดเจ็ด
ใกล้เลยตัวนี้เนาะ
พาพี่น้องไปเบิ่งทางนี้นะครับ
เอามือดี
เพิ่นน่ะมีแต่ของดีเด้อพี่น้องครับ
อันนี้ เอาไม้สามคำมันก็ผ่านมาแล้วเนาะ
นะครับ
นี่นะครับ
กรุของดีนะครับผม
สาธุสาธุสาธุ สาธุยินดีแม่ปีใหม่
วันนี้มา ทำบุญครับสวัสดีปีใหม่หลวงปู่นำนะครับพี่น้อง
อ่าพอดี อันนี้ก็อันนี้ก็เขาเขาก็
มีแต่ของเก่าของ
เที่ยวทั้งมาน
อันนี้เกี่ยวหนุมานนะอันนี้ก็ได้เกี่ยวหนุมาน อันแม่อหย่างก็แม่นั่นบ่มาอีกเอที่ที่ว่าอยู่จังหวัดเลยนั่นบ่เราบ่มาอีกติ
ผู้ใด
แม่หยังอยู่จังหวัดเลยผาของเขาน่ะ
นี่
แม่อิดนะ
นี่แหละ
เคยเอาลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะนะครับ
แม่น ฮะ
แต่ว่าอัน
อยู่บ้านแล้วเหรอ
เพิ่นก็สิมีมาเรื่อยๆนะครับหลวงปู่เพิ่นก็สิเอามาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเพิ่นว่าเพิ่นมาหาผมมื้ออื่น หน้าขี้หน่อยหน้าขี้นี่ล่ะ ไป
บอกแล้วไปพักอยู่
เราไปพัก
เมือง
ว่าปีพะนะ
เลี้ยง อยู่เลี้ยงอยู่มาฟังพอกันเนี่ยหรอ
ครับนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นมาส่งผมก็เลยว่าเอามาส่งแล้วก็
อันนี้แม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ
ผมก็เลยออกมา อืม
มาพักอยู่นี่ มอง
เราว่าเราไปว่าปีแม่
เราพระดำ
เราไปว่าปีแม่
พักอยู่ไหน
ออกมาไกลแล้วว่าปีปทุม แล้วว่าเราออกมาไกลแล้วสั่นว่าก็เลยว่ากำลังมาเข้ามาแล้วนี่ก็เลยว่าระวังเราออกมาไกลแล้ว อืม ย่างไปพูดแล้วไปเบิ่งบัดนี้ไป
ไปต่อไปเลย เดี๋ยวหายสงสัยตัว ว่าเดี๋ยวเอามันตกอีกอยู่
<laughs> ครับหลวงปู่
มันยางไก่ด้วย
<laughs>
มาแล้วก็ไปตัว ยายังกับบัดนี้
หืม
ยายัง
เอาดีเลยนี่
ยายังล่ะ
มันอันนี้ร่างไตดีเงาดีเลย
นั่น
อืม
หากตำยินไหม
หาก
อ๋อฮะ
เชี่ยมันเชี่ยมัน
ยังตัว
เคี่ยตำนิน
โอ้เครียดตรงนี้
เชี่ยมันตำยิน
เคี่ยผักตำนินครับพี่น้อง
ล้างไตดิ
ร่างไตเลย ต้มน้ำเดี๋ยวอุ้ยดีเลย
อืม
วันนี้เป็นวันดีตอนนี้มื้อนี้เขายกบ้านยกเมือง
อ่ะวันนี้ขึ้นหนึ่งคำหนึ่ง
มื้อนี้ขึ้นนั่งคำ
มื้อนี้เป็นวันตรุษจีนด้วย สิบสอง
วันตรุษจีนวันตรุษจีน
สิบสอง ย่างไปแม่นบ่
ย่างไปตัวนี้มันอยู่ไส ล็อกรถ
นี่นะครับ บริเวณวัดพี่น้อง เงียบ
เจดี
เงียบสงบ แต่ว่ามีเสียงนกเสียงกา
เจดียังบ่ทันได้ เจดีก่อไว้อยู่บ่ทันได้สานต่อ
ครับ
การเรื่องนี้แล้ว ที่จะสร้างมาลุยเลย
ศาลา ฮะ
สร้างลุยเลย
ศาลาแล้วศาลาแล้วก่อน
พอแล้วก็ลุย มาเกี่ยวกัน
อืม ครับ
อะไรกับที่เจ้าภาพก็ลุยเลย ดูมาตามกัน
อันนี้มีเจ้าภาพไปครับนี่
แล้วก็ลุยเลย
เจดีย์นี่
ก็เลยถามไว้ละ
ผมโอ้ ยผมเป็นบ้านน้อง
ดีดีอันที่เราแต่ที่บทเก่า
โอ้นั่นเสร็จแล้ว
พู้นพี่น้อง
เก่านี่นะ
อืม
นี่เป็นยังไง
อ๋อ ครับ โอ้ ศาลาก็ใกล้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับมาปีกายนี่
ศาลา ศาลาเสาลอยลอยลอยเก้าหรือลอยแปดต้นบุ
มาปี มาปีกายนี่บ่ทันได้ขึ้นโครงครับ
นี่แล้วล่ะ
มาบัดนี้สิแล้วแล้วบัดนี้
แล้ว
ด้วยกำลัง กายกำลังใจครับจากพี่น้องสาธุชนนี่ล่ะกำลังศรัทธา
กำลังศรัทธาแล้ว
นะครับ มาร่วมสร้างบารมีช่วยกัน
วัดใดนี่บอกบอกเพิ่นนี่วัดใดนี่
นะครับ วัด วัดหยังก่อครับ วัดโพ
วัดโพกลางบ้านเกิ้ง
วัดโพกลางบ้านเกื้องนะครับพี่น้อง
ผู้ใดอยากสร้างศาลาเนี่ยก็มาเนี่ยเนี่ยพี่น้องเนี่ยมาสร้างศาลาเนี่ย
นี่นะครับนี่ผู้ใดอยากสร้างศาลานำกันก็มา
ผู้ใดจะเป็นเจ้าภาพเจ้าหยังก็มาโอ้เจดีย์เจดีย์ขอโทษขออภัย
เจดีย์ก็ว่านี่เจดีย์ เจดีย์นะครับ
เจดีย์
ปูนศาลา ศาลาเสาลอยก็ต้นครับพี่น้อง
คือผู้ใดได้สร้างศาลาสร้างเจดีย์แล้วก็สร้าง สร้างโบสถ์นี่แสดงว่า หมดแล้วครบแล้วบารมีของคนบุญบารมีเฮา
ครับ อานิสงส์ยิ่งใหญ่
อานิสงส์แห่งการสร้าง
ครับ
สร้างครบมันก็ดี แต่กี้แต่ก่อนเนี่ย สิจัดงานอยู่นี่บุญบั้งไฟแต่ว่าปีนี้เนี่ยคาดว่า
ครับ เดินนี่เดินนี่นี่เป็นเดินหมอลำเลยพี่น้องครับ เดินหมอลำ
คาดว่า คาดว่าคันเขากด
ปีนี้เบิ่งทรงแล้วคือจั่งสิสิคือบ่บุ
ที่สองปี
แต่ว่าแต่ว่าอั่น
เออ
เพราะว่าคัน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 ได้วิ
จ้างคณะไผไว้ล่ะ
ระเบียบผู้ผสมนี่แหละ
ครับคันคันได้วัคซีนมาแล้วมันก็น่าสิคุมอยู่อยู่ดอกครับ แต่ว่าก็สิมีแนวโน้มว่าสิได้จัดบ่ได้จัดก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
ทางภาครัฐอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่างานหลวงปู่ก็พู้นน่ะบ่แม่นติเดือนพฤษภามิถุนาบ่แม่นติ
เรามอง พูดแล้วเดือนพูดแล้ว
ครับประมาณนั้น
ว่าแน่อาจจะมาพวกพวกหมอลำเนี่ยเขาจะมาปิดวงอยู่นี่
เออ ทุกๆปีครับพี่น้อง
นี่เขาจะมาปิดวงอยู่นี่
ระเบียบ จั่งระเบียบประถมจั่งซี้ นะครับ มาเล่นขี้ตมอยู่นี่ล่ะ เดินนี่ล่ะนะครับ พี่น้อง
คือเดินนี่เป็นเดินเดินเหรียญสีตมแต่ว่าปีปีใดเนี่ยครับว่าได้เหรียญสีตมแล้วผลบ่ดี
เออ <laughs> บ่บ่แม่นงานหม้องนี้
อืมบ่แม่นงานมันนี่
<laughs> ทุกปีก็สิได้
แต่ว่าก็เหรียญตมหมอลำเขาก็เรียนได้บัดนี้
ฟังหมอลำฝนตกครับ
โอ้ย มันทอดหลาย ปั้นน้ำใส่ให้ปั้นน้ำอย่างเนี่ย
บรรยายแหน่แหมเจ้าก็บรรยายแหน่แหมบอกพี่น้องแหม
เออ ก็คือตอนนี้
โอ๊ยหมามันมาหลายแท้
ตอนนี้เขากำลังไปเบิ่งเจดีย์พระธาตุพระธาตุเจดีย์พระธาตุเหล็กไหล
ครับ
พระธาตุเหล็กไหลไป พระธาตุเหล็กไหลที่สมบูรณ์แบบ
อะ อิหยังเสียงอิหยัง
เรียนคือว่าพระธาตุเหล็กไหลสมบูรณ์แบบว่าถือเพราะว่า เหล็กไหลเนี่ย มาอยู่มาอยู่นี่ มาอยู่นี่แล้วบัดนี้หมู่อื่นไหลตามมา
ครับ
ไหลตามมาก็เลยมากองอยู่นี่เขาก็เลยว่า
โอ้คันแม่นเงินคันแม่นเงินจั่งซี้คือสิดีเนาะ
เออบ่คันแม่นเงินมันก็ไหลตามมาเพราะว่ามันดึงกันมาเดี๋ยวดึงกันมา
<laughs> คันแม่นเงินดึงกันมาคือสิดี
เออ อันนี้คือ
นี่นะครับพี่น้อง โอ้ นี่นะครับ
อืม อันนี้
แก้ว กินแก้วอันนี้อริยสงฆ์
เอออันนั้นด้วย
โอ้กำลังสร้างครับ
อันนั้น แม่ธรณี แล้วพูดกับแม่โพธิ์ศพ
โอ้ อ้อม อ้อมเลยแม่นบ่ครับหลวงปู่
ทำไมถึงถึงเรียกว่าเจดีย์แก้วดู
ครับ
อันนี้มีตั้งแต่แก้ว
พระธาตุพระจิต
แก้วแก้วพระธาตุพระธาตุ อันนี้กับพระธาตุนี่ก็คือบางบางบางท่านนี่ก็คือจังคล้ายๆกับแบบว่าจังแม่อีจังซี่เพิ่นก็มาสวด
อืม ครับ
สวดในพระธาตุก็ล่วงลงมามาเฮ็ดมาสร้าง
อืม
นี่ ผู้ผู้เพิ่นมีญาณผู้เพิ่นนั่น ก็ก็จังซี่ล่ะจังซี่ก็หายาก
อ๋อ
อ่าจังซี่นี่ก็
สวยจัง
จังซี่นี่ก็หายากเพราะว่าก็ด้วย
เจ้า เจ้ามายืนอยู่นี่เดี๋ยวถ่ายรูปเฮ็ดหน้าปก
เออ ฮะ
ถ่ายรูปเฮ็ดหน้าปก
อืม นี่แหละ
หันหน้ามา
งาม
โอเค
เนี่ย คืออันนี้พระธาตุใหญ่เนี่ย
นี่นะครับพี่น้อง
เว้ย ไป นี่คือพระธาตุใหญ่เนี่ย
อะไร
พระธาตุเหล็กไหลเนี่ยมาเบิ่ง
ครับ
เนี่ย
นี่นี่เหล็กไหลครับพี่น้อง
ปู่ฤาษีท่านก็อยู่ในถ้ำเนี่ย จะเป็นพระธาตุ นี่นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วไป อันนี้ก็พระธาตุ ด้วยหินศิลาอ่าหินศิลาแรงกา
หินศิลาแลง
หินศิลาแรงที่เราไปเหยียบที่ศรีมหาโพธิ์ศรีมหาโพธิ์
ศรีมหาโพธิ์ ปราจีนบุรี
เราไปเหยียบหินศิลาแรง เนี่ย สร้างผู้เก่าบ่เนี่ย
ฮะ
สร้างผู้เก่าหรือไผ
สร้างพระอะไรเงี้ยแล้วเราถึงมาเสีย
โอ้
อันนี้หลวงปู่ซื้อมาก่อนเท่าใดครับนี่หินศิลาแลง
ตอนละสิบเก้าบาท
เอาสิบเก้าบาทเดี๋ยวเจ้าคือซื้อมา
เขาไปเอาอยู่พุ่นเด้ไปเอาอยู่หม่องเลยแม่
อ๋อไปซื้ออยู่พุ่น
เหมารถเขามามือหนึ่ง
เหมารถเข้ามาหมื่นหนึ่งเออ
โอ้โหซื้อมาหลายบ่ครับ
เอามาไอ้ขั้น
โอ้
ขั้นสองร้อยก้อน
ถ้าถ้ามาซื้อที่บ้านเราเท่าไหร่นะที่ที่เจ้าไปซื้อ
หกสิบบาท
หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาทพี่น้องครับ
ย่างต่อได้ก็หกสิบบาท
อืม
สรุปแล้วถือก้อนละสามสิบบาท
เออ
อ๋อ ครับครับก็ถือว่าลดต้นทุนได้อีกอยู่ครับ
อันนี้ก็คืออันนี้จะเป็นพระธาตุหยังเนี่ย
ที่ทาง
พระธาตุขี่สร้าง
ที่สร้าง
ธาตุขี้ช้างพะนะครับพี่น้อง
สร้างที่
เออพระธาตุขี่สร้างมันสิมีจักพระธาตุอยู่ในเหนียวอ้อมบ่
นี่นี่ที่นี่เจ็ด
เจ็ดพระธาตุ
นี่แม่แม่พระโพธิ์ศพ
อันนี้แม่โพธิ์ศพเนี่ยอันนี้แม่โพธิ์ศพเนี่ย
แล้วก็เขาน้ำ แล้วก็เขา เอาอันภาษาหินไม่ใช่กัน
โอ้ อันนี้ก็คือคือกำลังกำลังก่อสร้าง
อืม ครับ
ของของแม่โพธิ์ศพ เอออัน
อ้อมนี่
อันอันนั้นก็อันนั้น
อ๋อครับครับ
นี่เราแม่ธรณี
ที่ที่ที่เราเราที่เราไปเห็นหม้องหม้องเมื่อกี้นี่นะครับ พี่น้องครับ
อืม
อันหลวงปู่เพิ่นก็สิเอามาใส่นี่ล่ะ นะครับที่ที่แรกแรก
อันนี้เป็นอันนี้เขาเขาก็มาอีกที่เจดีย์เนี่ย
จั่งพวกพระธาตุจั่งพวกหยังจั่งซั้นอยู่ตรงที่ที่ที่เราไป
อันนี้แม่ธรณี
ถ่ายพี่น้องเบิ่งได้แต่ที่แรกแรกนะครับ
นี่
คือแม่ธรณีนั่นแม่โพธิ์ศพ
ครับ
กำลังเฮ็ดกำลังบูรณะ
ตรงนี้ไม่กันเลย
ครับ
วัดหลวงปู่กุกุวัดโพกลางบ้านเกื้องผู้ใดต้องการอยากมากราบไหว้มาร่วมทำบุญกะ
นี่นะครับพี่น้อง ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้ออยู่บ้านไผ่นี่แหละผู้ใดมาว่าถือกับติดต่อ
ครับผม อยู่บ่ไกลดอกครับพี่น้อง
เอ่อติดต่ออาจารย์สนชัยได้เลย
ติดต่อหาอาจารย์สุนชัยได้เลยนะครับ
เออ
ไปคนละสูง
เนี่ยหินเห็นบ่เนี่ยหินเหล็กไหลไหลมากสิล่ะดิ
ครับ สามตัน
หินเหล็กไหล
นี่สามตันเหรออยู่เนี่ย เนี่ย มีมัดอยู่ในนี่มีมัด
อืม
ผู้ใดโจมได้โจมไป
ครับ บ่ได้สิ คือสิบ่มีผู้ใดลักดอกติเนาะ
เออ
เนี่ยตะปูหินตะปูหิน
นี่ อันนี้เป็นตระกูลเนี่ย เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
พญาครุฑนะครับ
พญาครุฑพญาครุฑ
อันนี้ตะปูหิน
ยังก่อน
ตะปูหิน
อันนี้เป็นตะกรุดหินนะพี่น้องกับตะกรุดหิน
ตะกรุดหิน
เห็นว่า
ตะกรุดหิน
ฟังตัวนั้น
อันนี้เสียวมาเฮ็ดได้เนี่ยเสียวมามามาแซมเขาในอ้อมเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
มาอ้อม อ้อมแม่นบ่ครับ
แม่น
เนี่ยเสียวมาอยู่ในนี่หมดบ่แม่นว่าเอามาวางไว้นี่เด้เสียวมาเฮ็ดไว้ให้คนได้มา
มาอ้อมพระธาตุที่สิเกิดขึ้น นะครับนะ ตัวอย่างก็คือแบบนั้นนะครับพี่น้องคล้ายๆ
มากราบไหว้
คล้ายๆกับแบบนี้แหละนะครับ พระธาตุ
เออ
ที่จะสร้างขึ้นนะครับ ก็สิมีปลายยอดแบบโอ้
มันมันมันสิมีตั้งแต่ของเก่าแก่อยู่นี่ ก็เลยต้องเอามาไว้นี่เพื่อให้คนสักการะบูชา
ครับ
ชาวบ้านทั้งหลายนี่เอาไปบ่ได้
ครับ
มันสิหนักมันสิเต็งมันสิหันใจบ่อิ่ม
อืม อีหลี เข้ามาในนี้หันใจบ่อิ่มอีหลี
เออมันสิหันใจบ่อิ่มมันหนักมันเต็งเพราะหยังว่าติเพราะว่าเป็นของเก่าโบราณของ เหมาะสำหรับอยู่ในวัด
อืม
นี่เหมาะสำหรับอยู่ในวัด
อืม
หนึ่งเดียวในประเทศไทย
หนึ่งเดียวในประเทศไทยมีหม่องนี้ไปหารถขี่รถนำหาเหมิดน้ำมันไปจัก
อืมหนึ่งเดียวในประเทศไทยเด้พี่น้อง หนึ่งเดียวในประเทศไทย
จัก พันลิตรก็บ่เห็นดอก ก็คือนี่คือนี่ศาลานี่เก็บของอันนี้ไว้ตั้งหากนะครับ
ครับ
เป็นครั้งแรกที่เราได้เปิดดูกุที่เราได้มาดูครั้งแรกท่านผู้ชมถ้าใครได้เห็นก็สาธุเอาด้วยด้วยบุญบารมีเนาะ
อืม ครับ สาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บุญบารมี
โอ้ พี่น้องนะครับ นี่คือ
อันนี้
คือ คืออันนี้สิเอาไป
เสียเบิดประดับประดาอยู่หั่นล่ะแม่นปสิประดับประดาอยู่ในนั่น
อันประดับพระธาตุแม่นบ่ครับหลวงปู่ อืม นี่แหละพี่น้อง
ก็คือคือหม่องนี้เฮาเฮาหม่องนี้
ครับ
อ่ามาไว้แล้วก็สิได้คัดสรรว่าอันใดเหมาะสำหรับไปไว้หม่องใดอันใดเหมาะสำหรับที่จะอยู่แกะลิงไล่เสริมเติมแต่งความงาม
อืม
ไว้อยู่พระธาตุเจ็ดพระธาตุอ้อมอยู่นี่
อืม
อันนี้คือคือ
เจ็ดพระธาตุแปดเก้าในวัดเก้า
ครับเจ้าพระธาตุ
พระธาตุใหญ่นั่น พระธาตุใหญ่นั่นคือยังเฮ็ดบ่ทันแล้ว เอ่อยังเฮ็ดบ่ทันแล้วรอเจ้าภาพพระธาตุใหญ่สิได้เฮ็ดไอ้เอาไอ้อิหยังก่อเขาเอิ้นเงาพระธาตุโคตรพระธาตุเฮาสิได้เอาเข้าไปไว้พระธาตุใหญ่
ครับ
เอ่อพระธาตุใหญ่ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วส่วน
อันนี้สิเขียวงามแต่นี่โอ้
เอ่อส่วนน้อยๆเออนี่
เขียวมรกตงามแต่พี่น้อง สวยมากนะครับ
นี่ อันนี้ก็อันนี้ก็พระธาตุพระแก้วก็อันอันนี้ล่ะไปใส่นี่เนี่ยไปเก๋ใส่นี่เนี่ยพระธาตุพระแก้วเนี่ย
อืม นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือ คือเสด็จมาเองเด้
ครับ
เสด็จมาเองจะมามามาจากทางไหนจำบ่ได้เพราะว่ามาแล้วก็บางเทื่อนี่ก็เพิ่มขึ้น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  เอ่อลางเที่ยก็ อ่ามาเห็นอยู่ซ้ำนี่ต่อไปมันสิหลายกว่านี้
อืม
จังซี่ ก็ก็สร้างเป็นเป็นการสร้างครั้งยิ่งใหญ่ในอำเภอบ้านไผ่บ่มีผู้ใดมี
ครับ
วัดโพกลางบ้านเกิ้ง
ครับ
หรือวัดหลวงปู่กุกุคนหูจักบ้านไผ่เพิ่นดี
ตาม จี พี เอส มาก็ได้ครับพี่น้อง
เออ
ตาม จี พีเอสมาก็ได้ปักหมุดมาเลยก็ได้
ปักหมุดเลย
เงินยวง
อันนี้เหล็กไหลเงินยวงนี่นี่
โอ้
นี่เหล็กไหลเงินยวง เอาเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆจับแห้งก็บ่ได้เดี๋ยวเงินยวงมันสิมันสิบาดมือ
บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย เป็นบุญตาเด้อครับจะได้เห็น
อันนี้เหล็กไหลเงินยวง
เป็นบุญตามาก
เป็นบุญตาผู้ใดมากกับผู้ใดอยากมา มาบูชา มาสักการะบูชา สิ่งของโบราณ อ่า หลวงปู่กับเพิ่นก็สิเพิ่นก็สิอนุญาตให้ถ้าผู้ใดมีบุญวาสนาใด
ครับ
ก็บูชาเพิ่นจะเอาปัจจัยนั้นมาสร้างเจดีย์
อืม
ถ้าผู้ใดต้องการอยากได้ของเรานี่เป็นบุญบารมีของไผสิได้นั่นอยู่กับคน
ครับ
เออเพราะว่าของหมู่นี้มันมันสิไปง่ายๆกับบ่ได้
อืม
คือบุญบารมีเฮาเนี่ย
ต้องคนที่มีบุญบารมีถึงนั้น
เออ
เท่านั้นถึงจะได้ครอบครอง
คือ ก็เท่านั้นเพราะว่าลังเทือมาเนี่ยอยากได้ไปหลายๆบ่แม่นมันมันเป็นของเฮาอันใดก็ต้องได้แล้วก็ทำบุญเพื่อหยังเพื่อที่จะเอามาสร้าง
เออ ครับ อืม ครับพี่น้อง
เพิ่นก็สิมาสร้างนี่อันจังซี่ก็อันจังซี่ก็ไหลไหลกันไหลกันมาเนี่ยจังซี่อืมนี่ล่ะของอยู่ในนี่เป็นของเก่าโบราณ
อืม
อ่าโบราณคันมันอยู่ในบ้านเฮาหรือบ่ได้
ครับ
เพราะว่าของอยู่นี่เป็นของเก่าโบราณอยู่ในบ้านเฮามีแต่เทพเทวดาองค์ใหญ่เพิ่นมาเฝ้าไว้ถ้าสร้าง
ต้องอยู่วัดเท่านี้ ต้องอยู่วัดตัวนี้ ครับ
สร้างศาลาก็ใกล้สิแล้วแล้วยังยังพระธาตุตอนเนี้ยยังพระธาตุยังขาดเจ้าภาพ
อืม ครับ
เอ่อผู้ใดต้องการอยากจะร่วมทำบุญคันว่าบ้ามีศรัทธาใหญ่ๆเนี่ยตีรถมาบ้านวัดโพกลางบ้านเกิงเลยตีมาเลยตีรถมาแล้วก็มาคุยมาคุยกับหลวงพ่อแล้วก็จะได้อธิบายให้ของสิ่งนี้เพิ่นก็สิเอาไปเป็นของที่ระลึกให้ให้มันไหลเข้าอยู่บ้านให้มันกินบ่บกจกบ่ลง
ครับ เสริมสิริมงคลให้กับเจ้าของครับพี่น้อง
เป็นเออเป็นเสริมสิริมงคลถ้าผู้ใดเป็นเจ้าภาพหลักเนี่ย
ครับ
บ่ต้องห่วงขั้นเป็นของเฮาจังไดก็ได้เออมาเลยเพราะว่าอ่าทุกอย่างที่เฮาเห็นอยู่นี่มันก็ถามว่าผู้ใดเสือก็เสือคือผู้ใดบ่ได้เสือก็แล้วแล้วแต่เฮาบังคับกันบ่ได้
ใช้วิจารณ อ่า อิหยังเกาะ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ
เออ แต่ว่าของเฮามันสายยานพวกสายยานนาคาเป็นเพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองของปู่นาคาแม่ย่านาคี
ครับ
ของโบราณโบราณน่ะทุกคนเป็นเจ้าของหมดแต่ถ้าหากว่าทุกคนเปิดบุญเปิดปัจจัยคำว่าเปิดบุญเนี่ยก็ต้องเปิดทรัพย์เปิดบุญสักวันที่ยังพอสิได้
ครับผม
เพราะว่าอย่างว่าติทุกสิ่งอย่างบุญก็คือทรัพย์ทรัพย์ก็คือบุญถ้าเราไม่เอาปัจจัยไปต่อบุญเราก็ไม่เราก็ไม่ได้สิ่งที่เราต้องการทุกอย่างต้องทำดีได้มาเพราะการทำดี
อืม ครับ ไปบัดทีนี้มา
ถ้าเรา เออถ้าเราไม่ทำดีเราก็ไม่ได้สิ่งของนี้และอย่างเช่นวันนี้ถ้าเราไม่ทำดีเราก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดูคลิป
ออกมา นะครับให้พี่น้องเบิ่ง ครับ ผู้ใดเห็นก็สาธุนำกันเด้อครับเด้
เออ แบบนี้นี่ไปหาเบิ่งรถในประเทศไทยนี่
อ น้อยคนเด้อที่สิได้เข้ามานี่เนาะ
เออแล้วก็ขั้น
แต่คนบ้านเกื้อก็ไม่ได้เขาว่าอยู่
เออ
<laughs> ขั้นขั้นอยากรู้ว่าอันใดชิ้นใดแบบใดก็มาถาม
เออ นะครับมาหาหลวงปู่โลดนะครับพี่น้อง
เออมาถามเลยเออเพิ่นสิตอบได้เหมือนเพราะว่าอันใด
นี่ล่ะหลวงปู่เลาอยู่นี่ล่ะ
หา
อยู่ไสมีแบบใด
นี่นะ
หาไม่เวลามาหาไม่คนถาม
อา
เออมาหาไม่คนถาม
อานี่นะครับหลวงปู่ว่าหาไมค์คนถามนะครับ
นี่หาไม่คนถาม โดยเฉพาะพระขันนี่พระขันโบราณนะนี่ถ้าใครได้ยกพระขันเนี่ยแสดงว่าคนนั้น
อืม
จะมีชัยชนะ เนี่ย จะยกขึ้นขนหัวลูกยามยาวแล้วเนี่ยเห็นบ่เนี่ยพระขันโบราณ
พระขันปราบมารติ
อ่าป่าม่านพระขันป่าม่านเนี่ยพระขันป่าม่าน
<laughs> ครับ
ดาบดาบเสียเงินนะที
แล้ว เออ
<laughs>
ลงอักขระอย่างดี
เออ
ลงอักขระอย่างดี
โอ้ ครับพี่น้อง
สมัยตะกี้ตะกอนเพิ่นก็มีแต่ใส่แบบนี้
อืม
เป็นหยังจังค่อยใส่แบบนี้ เวียงบัดเดียวคนตะกอนเนี่ยว่าเป็นคนแบบเฮาคนบักแปดศอกเก้าศอก
อืม อืม
หนักเวียงไปนี่หนัก หัวปักกินเลยเนี่ยเนี่ย
อืม อืมอืม
อันนี้ก็คือพระขันที่ สมัยโบราณสมัยก่อน อันนี้ก็เป็นพระสัง นี่พระสังเนี่ย สมัยโบราณเพิ่นก็สิรดน้ำสัง
สัง อ๋อ นึกว่าแต่สัง
เออ
นั่นไหนพ่อน
เป่า
บอ
อ๋อ
สังอันนี้เพิ่นเฮ็ดขึ้นมา
อ๋อสังไว้แต่รดน้ำสัง
แหน่รดน้ำสังเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยของแบบนั้นไม่มีต้องทำแบบนี้ขึ้นมา
อืม
อ่าของสิใส่แบบนี้มีตั้งแต่ กษัตริย์เด้
อืม
เออบ่แม่นคนธรรมดาเฮานี่
อืม
แล้วก็คาถาอย่างเงี้ย ตะกี้ตะกอนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเด็กน้อยมันแล่นเหรียญมันเศร้าเหรียญแล้ววันนี้มันเพิ่นก็เลยเก็บเข้ากู <laughs> เออเทียบสามฤดูนี่ยังเสียเห็นบ่เนี่ย
เทพสามฤดูจั่งซี้ติ <chuckles>
อันนี้จะเป็นขององค์พระศิวะ
อืม
จะเป็นขององค์ องค์แม่ อ่าแม่กาลีอย่างเงี้ยป่าม่านเนี่ยป่าม่าน
อืม อืม
เออ แม่ป่าป่าม่าน โอ้หลายอธิบายมาได้เนี่ยนะ
บ่งเอง
มามาเบิ่งเอาเอง
อย่าเฝ้าเสีย
เออจะเป่าเสียบัดนี้กับผู้ใดเกิดปีฉลูคันว่าปีชงมา
อืม นี่นะครับพี่เนาะ ครับ
ผู้ใดเกิดปีฉลูปีนี้ชงเต็มๆเลยปีมะโรงก็ชงปีจอก็ชง
อืม อืม
มาหา มาหาหลวงปู่เพิ่นสิ
แอดมินก็เปิดปี เปิดปีมะโรง
เออเพิ่นสิผูกแขนเพิ่นสิอาบน้ำมนต์เพิ่นสิอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ให้ให้ปกปักรักษาแล้วก็มาอัญเชิญสิ่งของอยู่นี่ไปติดโต
ครับ ครับ
หลังจากปีชงให้มันหน้ามือเป็นหลังมือ
อืม
ปีชงปีปีฉลูปีจอ
อืม
ปีมะโรง
อืม
รีบมา ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้รีบมาเลย
ครับ อืม มาหาหลวงปู่
หลวงปู่เพิ่นสิผูกผูกคอต่อแขนให้เพิ่นสิเอาของดีกลับไปให้
ครับ
มาทำบุญสร้างศาลานำกัน
อืมนี่นะ
บ่มากับเบิ่งกันเดี๋ยวก็เห็นกัน
เออ อ่า
<laughs>
นี่นะครับเอา
นี่นะครับอ้าว พี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งทางนอก
ได้เบิ่งได้เบิ่ง ได้เบิ่ง
นะครับ
เฮาได้เบิ่งแล้วเฮาก็เป็นบุญตา
หน่อยนักหน่อยหนาครับ คนสิได้เข้ามานี่เด้อพี่น้องครับ
เออเบิ่งเป็นบุญบุญตาอีหลี
หลวงปู่เพิ่นบ่ได้อนุญาตให้คนเข้ามาบริเวณนี้ง่ายๆเด้นะครับพี่น้อง
เออ จะถามว่ามาอธิบายตรงนี้หน่อยนึง
ครับ
อยากพูด
พญาครุฑเนี่ย
ว่า
เขาบอกว่าบางคนก็บอกว่าครุฑกับนาคไม่ถูกกัน
อืม
อันนี้อย่าไปใส่ใจตรงนั้นอย่าไปเชื่อคำลือ
ครับ
ครุฑกับนาคเขาก็เป็นพี่น้องกัน
อืม
พี่น้องกันก็ต่างคนต่างแบ่งสรรปันส่วน อ่าองค์อมรินทร์อินทาเพิ่นได้บอกเพิ่นได้แยกแล้วก็เลยถือกันเข้าใจกันแล้ว
ครับ
พญาครุฑเนี่ยก็ต้องมาเฝ้าสมบัติอยู่เมืองมนุษย์
อืม
เห็นอยู่ตัวตาครุฑนี่เป็นตาที่สูงสุด
อืม
แล้วก็พญานาคานาคราชก็ไปเฝ้าทรัพย์อยู่เมืองบาดาล
ครับ
ทุกคนก็มีหน้าที่เป็นเจ้าเมืองเป็นใหญ่ไม่ต้องทะเลาะกัน
อืม
คนก็บอกว่าพญาครุฑนี่แรงไม่แรงหรอกครับอยู่ที่ศรัทธา
อืม
ทุกสิ่งอย่างถ้าเราทำถูกทุกอย่างก็ดีหมด
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ดีท่านไม่ไม่ขึ้นมาเป็นตาสัญลักษณ์หรอก
อืม
อันนี้ให้จำได้เลยว่าใครมีครุฑก็แสดงว่าคนนั้นมีทรัพย์
อืม
วันนี้องค์ครุฑก็มาเฝ้าทรัพย์
อืม
นี่
นี่นะครับพี่น้อง
เนี่ยมาเฝ้าทรัพย์สร้างศาลาเนี่ยสร้างศาลาเนี่ยเฮ็ดไปหลายปีนี่ปีนี้แล้วเด้นี่
ครับ
ก็เพราะว่าสิ่งงูนี่ล่ะ
อืม
เอ่อสร้างศาลาเนี่ย
ครับ เอาบัดทีนี้ให้พี่น้องเบิ่งเบิดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ กะให้หลวงปู่เอ่อเว้าเชิญชวนคนมาร่วมทำบุญมีมีอันใดแน่มือ
ครับ ครับ ให้หลวงปู่ให้ ครับ ให้หลวงปู่ให้พร
ยุสลานี่ก็เชิญมา
ให้พรพี่น้องผู้รับชมครับ
เออ แล้วก็ให้โอวาทธรรมแน่
ครับ ให้โอวาทธรรม
ผู้ใดอยากได้บุญก็ไม่เอาตัวคนสอนบ่ให้ประมาท
เอ้ยนั่นแหละครับพี่น้อง
เออ
เพราะว่าร้อยปีก็สิตายแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นดีไว้บ่เสียหายดอก
อืม นะครับพี่น้อง สาธุครับสาธุ
อืม
สาธุ นี่แหละพี่น้องนะครับ
นี่แหละ คือจำเอาไว้ว่าพ่อร้อยปีก็ตายคนเฮาสร้างความดีให้ไว้ให้โลก
บ่พอหลายปีนะ สร้างความดี
ตายก็ตามมัน
จารึก เออ
ตายไม่เสียดาย
นี่
<laughs>
ไม่เสียดายใจคือ
ครับ
นั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเฮ็ดไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อสาธุชนผู้สืบต่อ
ครับ อืม
อันนี้ก็คือการสืบสอดพระพุทธศาสนาเฮาเฮ็ดจังไดจังค่อยจะทำให้เฮาจิตใจสบาย
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็การทำบุญนั่นแหละมันสบายใจ
อืม
การทำความดีก็สบายใจการมีสิ่งของที่เราชอบก็สบายใจ
อืม
นี่คือความเป็นอยู่ที่ต้องการอยากให้ทุกท่านที่เบิ้งคลิปนี้เบิ้งคลิปนี้ชมคลิปนี้ได้เปิดแล้วเนี่ยนะครับเปิดแล้วเนี่ยเปิดทรัพย์เปิดหินเปิดลูกแก้วเปิดอันไหนของเก่าๆหมู่นี่ล่ะองค์ครุฑจังซี่เฮาก็งูฮู้จักแล้วว่าเพิ่นบ่เป็นหยังผู้ใดมีครุฑอยู่บ้านก็แสดงว่าผู้นั้นเอาไปเฝ้าทรัพย์ทรัพย์ก็สิไหลเข้า
ครับ
เด้ออย่าไปคิดจังซั่นทุกสิ่งอย่างเกิดอยู่ที่จิตของเราคิดดีทำดี
ครับ
ถ้าจิตเราคิดดีทุกสิ่งอย่างจะดีหมด
อืม
ลบลบกลบเกลื่อนของที่ไม่ดี
ครับ
ความชั่วละไป
อืม
บาปละไปบารมีจะพุ่งขึ้น
ครับ
อนุโมทนาสาธุ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องผู้ติดตามครับ
ถ้าจะไทยเอานี่ คำสอน
อันใดก่อครับ
หาข้างล่างคำสอนหาคำสอน
คำสอนเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งคำสอนก่อนพี่น้อง
อันใดก่อน
คำสอน
คำสอนอ๋อคำสอนไปทาย
เป็นอะไรเลยนะ
เออคำสอนอันนี้คือคำสอนนี่นี่คำสอนไปอ่านให้เพิ่นฟังเนี่ย
นี่ อ่า เนี่ยที่อ่านให้ฟังครับ
ยังไปอ่านทางนั้นไปอย่างละ
มนุษย์มีทั้งดีทั้งเลว
อันนี้คือคำสอนหลวงปู่น่ะ
บางพวกอายุยืน โรคน้อยผิวพรรณดี มีอำนาจมีทรัพย์ เกิดในตระกูลดี
เออ
มีสติปัญญาดี
เออ
บุคคลโหดเหี้ยมชอบฆ่าสัตว์อายุจะสั้น
เออ
บุคคลชอบเบียดเบียนทรมานสัตว์โลกมาก
อ่านให้จบ
บุคคล บุคคลมักโกรธอาฆาตพยาบาท มีผิวพรรณทราม บุคคลมีใจริษยา มีใจอิจฉาริษยามุ่งร้าย เป็นคนไร้อำนาจ บุคคล บุคคลใจแคบไม่ชอบให้ทานไม่ชอบช่วยเหลือคนอื่น จะเป็นคนไร้ทรัพย์นะครับพี่น้อง บุคคล เดี๋ยวเด้อพี่น้อง บุคคลกระด้าง กระด้างเย่อหยิ่งนะครับ ไม่เคารพผู้ไม่เคารพผู้ ผู้อย่างนี้ผู้เคารพบ่ผู้ควรเคารพนะครับ เกิดในตระกูลต่ำบุคคลที่ไม่ชอบคบบัณฑิต สมภารเป็นคนไร้ปัญญานะครับ อันนั้นอ่านมาในแถงไต่ๆเออ
เออ อันนี้ก็คือสุดยอดของมนุษย์
เออ
สุดยอดที่หนึ่งก็คือสุดยอดของความดี คือความกตัญญูรู้คุณ
อืม
สุดยอดที่สองก็คือสุดยอดของความรักคือรักตัวเอง สุดยอดที่สามก็คือสุดยอดของความเจริญคือความสามัคคี สุดยอดของความที่สี่คือสุดยอดของความสุข คือการทำบุญ สุดยอดที่ห้าคือสุดยอดของปัญญา นี่คือสำคัญเด้อปัญญามีเนี่ยถือว่าสุดยอด
ครับพี่น้อง
คืออบรมจิตใจของตนเองให้สูงขึ้น
อืมนะครับนี่แหละคือ
มนุษย์เฮาอย่าจิตใจต่ำอย่าอิจฉาอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
มันบอกว่าห้า ห้าสุดยอดของความ
เออห้าสุดยอดของความดี
ดี เออนะครับเอาโอเคครับพี่น้องครับ
นี่คือ นี่คือโอวาทธรรมของของของหลวงปู่อยู่วัดโพกลางบ้านเกิง
ของหลวงปู่ครับพี่น้องครับ ครับ